สวัสดีค่ะ กลับมาพบช่อง Jarunee สะใภ้นอร์เวย์แม่บุ๋มอีกนะคะ วันนี้เชฟน้องจูนนะคะ ก็มาจะทำแพนเค้กนะคะ ให้ป๊าป๊ากินตอนเช้าค่ะ ผสมของเรานะคะก็จะมีแป้งสาลีค่ะ แล้วก็จะมีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ แล้วก็จะมีเนยนะคะสำหรับเราที่จะทอดแพนเค้กค่ะ แม่บุ๋มจะใช้เนยเค็มนะคะ ส่วนสิ่งสุดท้ายค่ะ ก็คือนมสดนะคะ ค่ะ และทีนี้เราไปดูวิธีผสมแป้งกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โหดูสิคะเชฟตัวน้อยอีกคนค่ะ อยากจะมาช่วยพี่จูนนะคะ <laughs> ไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่าค่ะ มาดูกันเลยนะคะ แล้วก็จะมีโถนะคะที่สำหรับไว้ตี แล้วก็จะมีตะกร้อค่ะ ไว้ตีแป้งกับไข่กับนมนะคะ จะได้ผสมกันนะคะ อันดับแรกค่ะ เราจะใส่ไข่ไก่ไปก่อนนะคะ น้องจูนก็ตอกไข่ใส่ไปเลยค่ะ โอ้ยแม่กลัวจังเลย กลัวจะมีเปลือกไข่ลงด้วยนะคะ เชฟตัวน้อยของแม่ ค่ะ ต่อไปฟองที่สองค่ะ อุ้ยเซียนเหมือนกันนะเนี่ยในการตอกไข่เขาบอกคุณแม่ว่า อุ้ยอีกคนนึงก็บอกว่าเขาอยากช่วยนะคะ คืออยากจะช่วยพี่จูน แต่แม่ยังไม่ให้ทำนะคะ น้องเพิ่งสามขวบค่ะ รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวคุณแม่ก็จะสอนนะคะ ค่ะ ฟองที่สองลงไปค่ะ แม่บอกว่าแม่จะตอกให้ น้องบอกว่าไม่มาม่าหนูจะทำเอง น้องบอกว่า easy easy น้องบอกว่าง่ายๆเองค่ะ เรารู้นะคะ อุ้ย ดูสิคะ ฟองที่สามจะได้ไม่เปลือก โอ้ โชคดีไปค่ะ เปลือกไม่ลงล่างนะคะ <laughs> ค่ะ ต่อไปเราก็จะตีไข่นิดนึงนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลลงไป แล้วก็จะตีไข่กับน้ำตาลค่ะ ผสมกัน ตีให้เข้ากันอันนี้แม่บุ๋มต้องช่วยนะคะ อ่ะ ปล่อยให้น้องทำเองค่ะทีเนี้ย ค่ะ ตีสักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่แป้งลงไปนะคะ ค่ะ ปล่อยให้น้องตีไปก่อน ต่อไปเราก็จะใส่ค่ะ มันเป็นแป้งก็คือแป้งสาลีค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ที่แม่บุ๋มใช้ ค่ะ ผสมลงไป โห น้องเทไปครั้งเดียวเลยค่ะ ที่จริงอะแม่บุ๋มบอกไม่ทันค่ะ คือเราต้องเทครั้งละน้อยๆนะคะ น้องผสมไข่กับแป้งสาลีแล้วก็น้ำตาลเข้ากันนะคะ ผสมเข้ากันไปสักพักหนึ่งก่อนค่ะ แม่บุ๋มบอกว่าแม่บุ๋มจะช่วย น้องไม่ยอมให้แม่บุ๋มช่วยเลยค่ะ แม่ก็เลยปล่อยให้เขาเรียนรู้ค่ะ อันเนี้ยน้องเขาไม่ค่อยมีแรงนะคะ สงสัยแม่บุ๋มจะได้ช่วยค่ะ ค่ะ ต่อไปก็ผสมนมลงไปนะคะ ในที่สุดแม่บุ๋มก็ต้องได้ช่วยค่ะ ไม่พ้นแม่บุ๋มเหมือนเดิม โอเคค่ะ เราช่วยกันช่วยกันทำแพนเค้กให้ป๊าป๊าอาหารเช้านะคะ แล้วก็ของพี่จูน แล้วก็ของน้องยูฮันเนสค่ะ ค่ะ ต่อเราก็ผสมแป้งน้ำตาลนม แล้วก็ไข่ไก่นะคะ ให้เข้ากันได้ดีค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็นี่นะคะ กระทะตั้งกระทะแต่ไฟห้ามไฟแรงนะคะ ให้ไฟอ่อนๆค่ะ แล้วเราก็จะใส่เนยนะคะ แต่เป็นเนยเค็มนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วพอได้ที่เราก็ใส่แพนเค้กที่เราผสมนะคะ แป้งแพนเค้กที่เราผสมค่ะ ไปทอดเลยค่ะ รอสักพักหนึ่งนะคะ รอสักพักหนึ่งให้ด้านหนึ่งมันสุก ด้านข้างล่างสุกแล้ว เราก็กลับด้านเลยค่ะ อุ้ยกลับหนึ่งสองสามอุ้ย ถือว่าเก่งค่ะ ไม่ออกจากกระทะค่ะ ถือว่าเก่งมากเลย โอเคนะคะ รออีกด้านหนึ่งสุกค่ะ ก็เป็นว่าเสิร์ฟได้ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทำได้ไหม หรือแม่บุ๋มจะต้องช่วย แม่บุ๋มต้องช่วยไหม โอ้ ซ่อนค่ะ โอ้ แม่บุ๋มไม่ต้องช่วย โอ้ แม่บุ๋มได้ช่วย ช่วยนิดนึงนะคะ กลัวมันไม่ กลัวมันไม่ลงจานนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปแล้วก็จัดเสิร์ฟให้ป๊าป๊า แล้วก็น้องยูฮาเนสได้เลยค่ะ น่ากินไหมคะ แพนเค้กของพี่จูนค่ะ ไปจัดเสิร์ฟเลยค่ะ ไอตัวเล็กนี่ก็รอกินค่ะ อุ๊ย ร้อน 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 ก็เพิ่งออกจากกระทะนะลูกนะ หนูหยิบเลยมันก็ร้อนสิครับ หิวแล้วครับ หิวแล้ว ค่ะ เชฟตัวน้อยของเรานะคะ ก็จะมาชิมฝีมือตัวเองค่ะ น้องก็จะชอบใส่เนย เนยลงไปอีกนะคะ จะเป็นเนยอ่อนนะคะ แต่มันจะแม่มันแม่บุ๋มจะกินรสชาติเนยเค็มค่ะ ต่อไปก็จะใส่น้ำตาลค่ะลงไป แล้วน้องก็จะพันนะคะ ให้เข้ากัน ค่ะ ต่อไปก็ใช้มีดกับส้อมค่ะ อุ๊ย มีการดูดนิ้วมือด้วย สงสัยจะอร่อยค่ะเนี่ย ค่ะ ต่อไปก็ใช้มีดกับส้อมนะคะ ตัดค่ะ แล้วน้องจะชิมให้ดูนะคะว่าอร่อยไหม นะคะ อร่อยไหมอร่อยก็ต้องอร่อยนะคะ เพราะว่าเป็นฝีมือตัวเอง <laughs> อุ๊ย อะไรเนี่ย ทำไมมันร่วง อุ๊ย ร่วงอีกแล้ว อ๋อ นำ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  <laughs> มันยาวหน่อย อร่อยไหมครับ อร่อยที่สุด ขอบคุณ